ไป แม่งเป็นไงบ้างวะ
แม่กูแค่ตกใจอะ แต่ตอนนี้ฟื้นแล้วทุกอย่างก็โอเคอะ
แล้วมึงอะ
กูขอโทษนะเว้ย ที่กูรักษาสัญญาไว้ไม่ได้อะ เราเลิกกันเถอะ
ถ้าเธอได้ลอง มาเป็นฉัน
ไป ไป
อาจจะเข้าใจกัน
ไป
ว่าเธอสำคัญมากเท่าไร และเพราะอะไรฉันจึงยอมทุ่มเทไป จนหมดใจ แม้เธอไม่เคยมองกัน อาจจะเข้าใจกันสักวัน ว่าเพราะอะไร
จบงี้จริงๆเหรอวะ
ที่เฝ้าคอยที่ห่วงใยไม่เคยห่างไปไกล จะกี่พันเหตุผลมากมายเธอก็คงจะได้เข้าใจ ถ้าเธอลองเป็นฉัน
เอ๊ะ ปันทูลวงศ์วรเวชวิชาการเพิ่งแจ้งมาเมื่อเช้าว่าแจ้งเรื่องลาออกแล้วนี่
ลาออกเหรอครับ
ใช่ ไอ้ไปมันลาออกแล้ว พ่อมันอะแจ้งลาออกอย่างด่วนเลยนะเว้ย แล้วเดี๋ยวมันคงตามมาทำเรื่องอะ
แล้วมึงอะอิด เอาไงต่อ
เออ ไอ้ไปฝากอันนี้มาให้มึงเลย
กูพยายามแทบตาย เพื่อให้มันเชื่อมั่นและทำในสิ่งที่มันต้องการ แต่กูว่ามันคงสุดทางแล้วว่ะ กูก็ต้องยอมรับอะ ว่ากูทำได้เท่านี้แหละ
อาจารย์เซ็นหนังสือย้ายสาขาเรียนให้เธอเรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณครับ
มึงจะย้ายที่เรียนจริงเหรอ
อืม
มึงไม่เห็นต้องย้ายเลยเพราะไงกูไปอยู่ดี
กูไม่ได้ย้ายเพราะมึงแต่กูมาเรียนที่นี่เพราะมึงต่างหาก
หรือเธอควรลองมาเป็นฉัน